วันนี้เราก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับ ชาวนกกรงหัวจุกนะครับ มาดูวิธีการเลี้ยงนะครับ มาดูตลาดนะครับ มาดูตลาดนกกรงหัวจุกของประเทศเวียดนามนะครับ ว่า คือการเลี้ยงแบบเสรีนะครับ ของเขานะไปดูการเลี้ยงแบบเสรีของเขานะครับ ว่า มันจะอิสระภาพความเลี้ยงแบบเสรีมีการซื้อขายกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาชมกันนะครับ ว่าประเทศเวียดนาม เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาชม นี่นะครับ อันนี้คือร้าน นี่นะครับ ร้านนก ร้านขายนกนะครับ ที่ประเทศเวียดนามคือที่นี่นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ คือที่นี่นะครับจะเป็น แหล่งรวมนะครับ แหล่งรวมนกกรงหัวจุกนะครับ แล้วก็การซื้อขายกรง นะครับ การทำกรงของพี่น้องชาวเวียดนาม ตรงนี้เราจะอยู่ที่ฮานอยนะครับ ซื้อขายกันแบบเสรีนะครับ ใครอยากซื้อก็มานั่งได้เลยนี่นะครับ นี่นะครับ คือเราอยากจะสะท้อนนะครับ ให้เห็นว่า ประเทศเวียดนามนะครับ สวัสดีนะครับบางชาติ คือเราอยากสะท้อนให้เห็นว่าประเทศเวียดนามนะครับ คือเขาเลี้ยงแบบเสรี ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คือเขาเลี้ยงแบบเสรีนะครับ มีการซื้อขายกันแบบไม่มีข้อกฎหมาย นะครับ จริงๆตรงนี้นะครับ จะเป็นแหล่งเยอะขนาดนี้เลยเหรอเยอะเยอะมากนะครับ เยอะมาก จริงๆตรงนี้เนี่ยคือถ้าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีเต็มแบบเต็มท้องถนนเลย มีการซื้อขายกันแบบเต็มท้องถนนเลย แต่วันนี้ก็มีบางส่วนนะครับ มีร้านค้า มีการมาตั้งขายกันแบบมีบางส่วนนะครับ ตัวเท่าไหร่นกป่าเวียดนาม เมื่อกี้นี่น่าจะอยู่กันตัว500นะครับเป็นรวมแบบนี้นะไม่ได้คัด นี่ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเนี่ยจริง ๆ เลยนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเป็นวันพรุ่งนี้จะมีการซื้อขายนกกันทั้งนั้นเลย เต็มเลย
พรุ่งนี้จะเยอะหน่อยวันนี้เรา
เยอะใช่ไหมตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ไอ้ข้างบนมันเป็นนกคัดตัวหนึ่งตกประมาณ800ครับข้างล่าง400 450ถึง 500
อ๋อ ใช่ไหม เนี่ย เนาะก็คือเนี่ยนะครับเราก็ต้องการให้ประเทศไทยนะครับ ก็คือตอนนี้ที่ผมมาก็คือเราต้องการสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยน่ะน่าจะดูนะพวกนักวิชาการพวกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวกับการปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็คือน่าจะดูตรงนี้ว่าเวียดนามเขาไปถึงไหนกันแล้ว
เนี่ย ใช่ใช่
มันต้องเลี้ยงแบบเสรีนี่นะครับ เนี่ย สร้างรายได้ให้กับ ประชาชนมหาศาล เนี่ยคืออันนี้คือความเสรีนะครับที่อยากจะสะท้อนให้เมืองไทยได้เห็นนะว่า นี่เวียดนามเขาเสรีกันขนาดนี้เมืองไทยอ่ะปลดล็อกได้แล้วนะครับนกกรงหัวจุกนะครับปลดล็อกได้แล้วนักวิชาการนะถ้าได้เห็นผมนะครับท่านต้องเปิดมองโลกให้กว้างนะดูประเทศเพื่อนบ้านเขาไปถึงไหนแล้วนะครับไปชมกันนี่พี่น้องชาวเวียดนามนั่งดูนก คัดนกกันนี่นะครับ นี่นะครับนี่คือความเสรีนะครับพวกเราดูนะครับความเสรีของประเทศเวียดนามเขาเลี้ยงนกเสรีปุ๊บมันก็เกิดอาชีพนะครับดูนี่ชาวบ้านทำกรงขาย ขายได้ทั้งนกขายได้ทั้งกรงขายได้ทั้งอุปกรณ์อาหารนะครับนี่คือความเสรีแล้วทำไมเมืองไทยไม่ปลดล็อกสักทีละครับ นักวิชาการนะฮะนี่นะครับ
มีใหม่ไหม
ดูนะครับ
นั่นข้างหน้ากรงไหนกรงเล็ก
นี่อันนี้ใบเท่าไหร่อันนี้ใบเท่าไหร่นะ
น่าจะมา500เลยนะ
600,000
ประมาณสัก 500-600
600,000 ก็ประมาณ 700-800
700-800
เนี่ยไม่เกินพันนะครับนี่
มันจะใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหนึ่ง
ลองคิดดูถ้ากรงใบละพันนะมีคนเลี้ยงนกสักแสนแสนตัวซื้อกรงแสนใบ มูลค่าเท่าไหร่เงินเข้าประเทศไทยเท่าไหร่มีเงินหมุนเวียนในวงการนกเท่าไหร่ เนี่ยครับเนี่ยนักวิชาการเคยมาดูไหมนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพวกป่าไม้นักวิชาการ คุณได้รู้ไหมข้อมูลตรงนี้นะครับ ใบนี้นะครับดูนะเวียดนามนะเขาสนับสนุนนะให้เลี้ยงนกแบบเสรีชาวบ้านสร้างกรงมาขายใบนี้ 4,500 นะครับ เนี่ยสร้างมูลค่าเท่าไหร่ นี่นะครับดูใบนี้ 4,500 ข้อดีของการเลี้ยงนกแบบเสรีนี่ดู 4,500 นะครับ นักวิชาการรู้หรือเปล่าเนี่ย คุณจะดูแต่นกป่านี่ดูนกเลี้ยงเขาใช้กรงขนาดนี้กันนะครับดู ใครชอบนะครับใครชอบแบบไหน
ง่ายๆครับกรงก็เหมือนไทยครับจะมีหลายเกรดครับเกรดถูกก็มีเกรดแพงก็มีอย่าตีราคาเป็นราคาเดียวกันนะครับ
นี่ นะครับ
เหมือนประเทศไทยครับคือกรงโหลกรงช่างงานเนียนงานไม่เนียนนะครับคือราคาแตกต่างกันครับแต่ละที่นะครับแต่ละงานนะครับ
นี่ อันนี้เรียบหรูเลย เนี่ยเหมาะกับน้ำดอก เหมาะกับนับดอกบ้านเรามากนะครับใครที่ชอบนี่นะครับใครที่ชอบนะครับนี่ ใครที่ชอบนะครับเหมาะกับนับดอกมากเลยใบนี้ก็อยู่ไม่เกินเท่าไหร่ แพงไหมใบนี้
600,000 ดองก็
700 800 เนี่ยไม่เกินพันดูดิ
800-900
ยังสวยนะครับ นี่นะครับยังสวยนะเดี๋ยวเราจะ หิ้วกลับไปไทยดีกว่านี่นะครับหิ้วกลับไปไทย นี่นะครับ
ถ้าเป็นเมืองไทยประมาณสัก11 ปีได้นะครับใบนี้นะครับ
นี่นะครับนี่ ใส่คอนนะใส่คอนแล้วก็
บางยิวก็
เปลี่ยนหัว แล้วก็เปลี่ยนหัว
เนี่ยดูเลย
โคตรสวยอะ
เนี่ย
สวยไหมสวยไหม
ดูดิ
เนี่ย
โคตรเหมาะเลยเดี๋ยว
500ประมาณ600
ใช่เนี่ยนี่โหลโหลนะเนี่ยโหลโหล
สวยสวย
อันนี้กรุงโหลแต่ก็สวย
ใส่นกแข่งได้ไหมบ้านเราอ่ะ
นี่ก็สวยเนี่ย สวยๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวใครชอบแบบไหนนะ
เดี๋ยวหิ้วครับเดี๋ยวหิ้วครับ
ใครชอ บแบบไหนทัก เจอกันแน่นอนโอ้โหดูดิ เนี่
โคตรสวยเลยใบนี้
ยโคตรสวยเลยนี่นะครับ เหมาะกับน้ำดอกบ้านเรานะครับเหมาะใส่นกบ้านเรามาก
น่าจะอยู่ไอเดียฟาร์มครับใบเนี้ย
เนี่ย
เดี๋ยวเบอร์ก่อนเดี๋ยวเบอร์ก่อน
2,000 กว่าๆ 2,000 หน่อยๆ
อันนี้ประมาณ 3,000 ประมาณ 3,000 ไปนี้ใช่ประมาณ
3,000 บาท
3,000 นะครับเนี่ย ก็เราไปเปลี่ยนใส่ตะขอเอาไว้แข่งได้เลยนะครับแบบนี้แข่งในรายการเมืองไทยได้นี่นะครับ เนี่ยคือความเสรี
ไม่นี่
เราถึงได้ต้องมาเรียกร้องนะครับว่าทำไมเมืองไทยไม่ปลด
ซื้อไหม
ล็อกสักทีนะครับ
น้องอยากได้เดี๋ยวป้าซื้อให้
เนี่ยดูดิทำกรงกันนะครับสร้างอาชีพ
เข้าไปดู
นะเราไปดูได้เลยนะครับเนี่ยเขาประกอบกรงสร้างอาชีพเนี่ย นะครับสร้างอาชีพให้กับประชาชนของประเทศเขาเยอะแยะมากมายนะครับวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ นะครับเมืองไทยต้อง ปลดล็อกได้แล้วนะครับเมืองไทยต้องปลดล็อกแล้วแต่ใบนี้สวย
ดูทำแบบเป็นครอบครัวเลย
เยอะกรงก็สวยๆเยอะนะครับใครชอบแบบไหนเดี๋ยวทักมานะครับเราหิ้วให้ นะครับเราหิ้วไปให้นี่สวยๆทั้งนั้น
ค่าหิ้วใบละพันนะครับ
<laughs> เนี่ย ดูดิ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ดูดิ ฮะ นะก็คือ มันสวยทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องเนี่ย
แล้วไปใหญ่อะไรพี่
เราอยากให้เห็นนะครับว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับปลดล็อกได้แล้วนะครับ
2,500,000 3,000
ชาวบ้านนะครับประชาชนเขาได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับแชร์ให้ถึงนักวิชาการแชร์ให้ถึงไอ้คนที่คัดค้านนะครับให้มันมาดูบ้างนะครับ
3,000 กว่า
ว่าประเทศอื่นเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านน่ะเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ นะเราต้องช่วยกัน นะครับ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยกรงโอ้โหไป
อยากให้ประเทศไทยคึกคักแบบนี้บ้างครับ
ใช่ นี่เชื่อไหมเขาเอานกมาแขวนนะเดี๋ยวไปดูนะเขาเอานกมาแขวนชาวบ้านเอานกมาแขวนนะครับพอมีราคาเขาขายเลยประเทศไทยทำได้ยังไงขายก็ไม่ได้แม่งติดคุกนี่แน่ผมถึงอยากให้เห็นสะท้อนน่ะว่าเวียดนามอ่ะเขาเสรี นกมีราคามาแขวนปุ๊บคนพอใจขายเลยกำไร500 1,000 2,000เขามีเงินเข้าครอบครัวแล้ว
แต่จริงนะ
เมืองไทยเป็นไงขายติดคุก โอ้มันลำบากครับ
อย่างชาวบ้านจริงๆนะถ้าคิดง่ายๆขายแค่วันละตัวเลยพี่ ขายได้เลยนะแค่วันละตัวที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องมีเงินเก็บได้เลยนะ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตามพวกตลาดไหมตลาดเราจะเต็มมาก
จริงๆพรุ่งนี้จริงๆอะพรุ่งนี้จะมีแต่นกทั้งนั้นเลย
เนี่ยแล้วเขาจะมาเปิดท้ายขายแน่ๆประมาณเนี้ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย
เขาจะเป็นพวกหัวจงหัวจุกนะครับ
วิถี เนี่ยครับคือวิถีของชาวเวียดนามดูดิ
เรือฟ้าต่อไปจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ขั บมอเตอร์ไซค์นะครับเอานกมาขายกันดูนะครับ
ตะเวนขายในหมู่บ้าน
นี่คือมอไซค์นะ
เนี่ยมีสารพัดนก นะครับ
เฮ้ยตัวนี้ตัวด่างว่ะ
เอาจริงอ่ะ
พี่นก